เปิดเงื่อนไขสุดพิเศษ เปแอสเชขวางเอ็มบัปเป้ย้ายซบเรอัลมาดริดแม้ชวดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลกิปสื่อดังของฝรั่งเศสรายงานว่าเรอัลมาดริดทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนไม่น่าจะคว้าตัวคีเลียนเอ็มบัปเป้ไปร่วมงานได้ง่ายๆเนื่องจากปารีสแซงต์แชร์กแมงต้นสังกัดในลีกเอิงฝรั่งเศสได้ทำเงื่อนไขสุดพิเศษเอาไว้เพื่อมัดใจดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสให้อยู่กับทีมต่อไปในระยะยาวเงื่อนไขดังกล่าวระบุว่าเปแอสเชสามารถใช้สิทธิ์ในการต่อสัญญากับคีเลียนเอ็มบัปเป้ออกไปหนึ่งปีได้โดยอัตโนมัติภายในปี สองพันยี่สิบสี่ หากพวกเขาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยแรกของสโมสรได้สำเร็จเรกิปยังเปิดเผยอีกว่าดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ปีจะได้รับโบนัสตอบแทนความจงรักภักดีอีก เก้าสิบ ล้านปอนด์หรือ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาทหากเขาตัดสินใจอยู่กับเปแอสเชต่อไปโดยที่ยังไม่สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ซึ่งเอ็มบัปเป้สามารถเลือกใช้เงื่อนไขดังกล่าวได้หลังจบฤดูกาลนี้แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเจ้าตัวด้วยสำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้ถือเป็นเป้าหมายที่เรอัลมาดริดต้องการตัวไปร่วมงานมาโดยตลอดแต่เปแอสเชได้ต่อสัญญาไปจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วพร้อมรับค่าเหนื่อยรวมโบนัสสูงถึงสัปดาห์ละเกือบหนึ่งล้านปอนด์หรือ สี่สิบสอง ล้านบาท